หนุ่มโจทำอะไร <laughs> วัดระดับยี่วัดระดับกีตาวัดระดับ เอ๊ะ ครับทีมงานกำลังวัดระยะ ไม่ใช่วัดระดับ วัดระยะลงหิน พ่วงหนึ่งกี่เมตรครับ พ่วงหนึ่ง40แล้วเกรดมามันจะได้กี่เซน23 เซน <laughs> มาแล้วโจ โอ้ โมลื่นหรอวะ ใจโมบิงิดเอง กิวโบ ไม่ติด มาพ่วงดิ ติดมาพ่วง ฮะ บทตีเตอร์จ้ะ
ได้น้ำมันบด กิน
จานตุ้ยคนขี้เกียจ บ้าบ่เนี่ย รถหินมาแล้วครับรถพ่วง โอ้ซอยตื้อละละลายเลย ลงมาจากนู้นครับ ไหน รถพ่วงมาแล้วรถหินมาแล้ว ลงมาจากนู้นครับ ประมาณกี่พ่วง10 พ่วงมั้ง หนุ่มโจวัดได้กี่พ่วงไม่รู้ครับ ก็จะคำนวณ ว่าเอามากี่คิว แล้วเราจะเทระยะ กี่เมตร ปรับเกรดมาจะได้กี่เซนอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องวัดระยะเท เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับ รอให้เขาลงหินเสร็จก่อนครับหรั่งเกรดเดอร์ก็จะปรับเกรดบดอัด กี่พ่วงโจ้ ฮะ วัดได้กี่พ่วง วัดได้กี่พ่วง
มาเถอะ
โอ้มาเรือบ10 ถึง 10ไหม ไม่ถึงหรอก ถ้า10 เมตรมันต้อง400 เมตรเนาะ ถ้า10
ไม่รวยเอ๊ะรวยซะ
นี่เนาะใบรวย โมตีได้เนาะใบรวยก็ น่าจะ8 พ่วง โอ้ จารย์ตุ้ยก็ไปบดตรงที่ทำเสร็จเมื่อวาน ก็จะลงจากนี้ครับ จากตรงมอไซค์นั้น ถึงนู่นครับ รถพ่วงขาวๆ นู่น ประมาณแปดพ่วง ตรงนี้ก็มิกหินชั้นนี้แล้วก็ช่างทดสอบแล้วก็ลงรีไซเคิลเลยครับ ตรงนี้ ก็เอา 20 เซนครับ เมื่อวานจารย์ดำก็ทำได้ 12 เซน 13 เซน แล้วก็เสริมอีกให้ได้ 20 ครับ ก็รอรถหินลงก่อนครับ หรั่งเกรดเดอร์ก็ค่อยมิกบดอัดอีกรอบหนึ่ง ก็รอรถหินลงก่อนครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ